สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำแม่พิมพ์ซิลิโคนอย่างง่าย ให้เราทุกคนได้รู้จักวิธีการ เราสามารถทำได้ง่ายๆ จากการแนะนำและการดูในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือทำกัน จะขอแนะนำอุปกรณ์สำหรับการทำแม่พิมพ์ซิลิโคนดังนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือดินน้ำมันครับ เราจะใช้ดินน้ำมันเป็นอุปกรณ์ในการปั้นต้นแบบในการทำแม่พิมพ์ซิลิโคนนะครับ จากนั้นเราจะต้องมีซิลิโคน ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด เดี๋ยวนี้สะดวกนะครับ มีแบบสำเร็จรูป เราแค่เอามาผสมน้ำยาก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ นอกจากซิลิโคนแล้ว เราจะต้องมีอุปกรณ์ในการปั้น หรือเรียกกันว่าไม้ปั้นนะครับ จากนั้นเราต้องใช้พู่กัน เกรียงต่างๆ และใช้แก้วพลาสติก เป็นอุปกรณ์ในการผสมน้ำยางซิลิโคนครับ เราต้องใช้วาสลีนในการเคลือบแม่แบบก่อนที่เราจะหล่อยางซิลิโคนด้วยนะครับ จากนั้นเราจะใช้ไม้ลักษณะคล้ายๆไม้ไอติมนะครับ เอาไว้คนน้ำยางซิลิโคนก่อนที่เราจะหล่อแม่พิมพ์นะครับ และเราจะใช้แผ่นไม้ที่มีผิวเรียบ เอาไว้รองแม่พิมพ์ซิลิโคนครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เราจะเริ่มไปลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการปั้นแม่แบบก่อน โดยเราจะใช้ดินน้ำมันนะครับ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ค่อยๆขึ้นรูปที่เราต้องการ เมื่อขึ้นรูปได้แล้ว เราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าไม้ปั้นนะครับ ค่อยๆขูด ค่อยๆขีด ให้แม่แบบของเราได้รูปทรงอย่างที่เราต้องการ จากนั้นค่อยๆเก็บรายละเอียดโดยใช้ไม้ขูด ขีด ตกแต่งเส้นต่างๆให้เป็นลวดลาย ให้สวยงามตามที่เราต้องการครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ต้นแบบสำหรับการหล่อแม่พิมพ์ซิลิโคนแล้วครับ สวยงามตามที่เราต้องการไม่ยากเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ดินน้ำมันนะครับ มาปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็นวดนวดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำให้มันเป็นแบนๆ แผ่นยาวๆ เราจะใช้แผ่นดินน้ำมันนี้เป็นอุปกรณ์ในการกั้นซิลิโคน ให้เป็นรูปทรงกระบอกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มหล่อแม่พิมพ์กันแล้วนะครับ ใช้พู่กันทาวัสลีนลงบนแผ่นไม้และต้นแบบที่เราปั้นไว้นะครับ จากนั้นใช้แผ่นดินน้ำมันมาตั้งเป็นทรงกระบอกรอบๆกับแม่แบบนะครับ เพื่อกั้นน้ำซิลิโคนไม่ให้ไหลทะลักออกจากแม่แบบและเป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับ ถึงแม้เราจะกั้นแม่แบบเป็นอย่างดีแล้วก็ตาม ก็อย่าลืมใช้ดินน้ำมันปั้นโดยรอบกันข้างนอกอีกรอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผสมน้ำยางซิลิโคนกันครับ น้ำยางซิลิโคนที่ใช้นี้นะครับ จะระบุอัตราการผสม โดยใช้น้ำยาเร่ง สองเปอร์เซ็นต์ จากอัตราส่วนทั้งหมดครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็เทน้ำยาซิลิโคนลงไปในแก้วพลาสติก ใส่น้ำยาตัวเร่ง แล้วเราก็คน คน คนจนมันเหลว แต่ก็อย่าให้เหลวมากนะครับ เมื่อได้น้ำยางซิลิโคนแล้ว เราก็ค่อยๆเทน้ำยางซิลิโคนลงไปบนแม่แบบนะครับ ค่อยๆเททีละนิดทีละนิด เทจนน้ำยางซิลิโคนท่วมกับแม่แบบนะครับ ต้องกะปริมาณให้ดี อย่าให้แม่แบบของเราบางจนเกินไปนะครับ เมื่อเทน้ำยางซิลิโคนลงบนแม่แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พักไว้นะครับให้มันแห้ง กะเวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ เมื่อน้ำยางซิลิโคนแห้งแล้ว เราจะลองมาแกะแม่แบบกันครับ ค่อยๆเอาดินน้ำมันออกทีละน้อยนะครับ อย่าทำแรงจนเกินไป เดี๋ยวยางซิลิโคนจะขาดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้แม่พิมพ์ยางซิลิโคน เอาไว้หล่อสบู่ หล่อปูนปลาสเตอร์ หรือใช้หล่อเรซินก็ได้นะครับ ผมจะทดลองหล่อให้ดูนะครับ เริ่มจากทาวัสลีนลงบนแม่พิมพ์ให้ทั่วนะครับ เพื่อไม่ให้ติดแม่พิมพ์เวลาแกะจะได้แกะง่ายครับ จากนั้นเทของเหลวลงไปครับ อาจจะเป็นสบู่ ปูนปลาสเตอร์ หรือเรซินก็ตาม วันนี้ผมทดลองใช้ปูนปลาสเตอร์นะครับ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ทิ้งไว้สักครู่ให้ปูนปลาสเตอร์แห้งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกัน ปูนแห้งแล้วนะครับ แกะออกมาก็เป็นไปตามต้นแบบที่เราปั้นไว้ตั้งแต่แรก สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการทำไม่ยากเลย จะสวยงามหรือไม่นั้นต้องอาศัยความชำนาญและความละเอียดอ่อนในการทำแม่แบบ รวมทั้งต้องระวังด้วยนะครับ เพราะยางซิลิโคนเป็นสารเคมีที่มีอันตราย เมื่อชมคลิปจบแล้วลองไปทำกันดูนะครับ ทำได้ง่ายๆ ทุกคนทำได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ